สวัสดีคนวันอาทิตย์พบกับส้มมะพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด ดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ วาจาวาจา กระดูกไม่มีลิ้น ลิ้นไม่มีกระดูก ดิ้นได้ดิ้นได้ เล่ห์เหลี่ยมกลโกงวิชามารต่างๆต้องมาแล้วนะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์หนึ่งคำถามเริ่มต้น สามสิบเก้า บาท โทรคุย ยี่สิบ นาทีเริ่มต้น สองเก้าเก้า เห็นไหม วิชามารไหมล่ะ คนเรานะ ยุคสมัยเนี้ยไม่ได้วิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์จ้ะ อย่าโลกสวยมากเกินไป คนปากหวานก้นเปรี้ยวเยอะ ต่อหน้าดีดี ลับหลังนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสี อีพวกหน้าซื่อตาใสเยอะ เพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์อย่าทำตัวโลกสวยนะคะ ปากหวานก้นเปรี้ยวบ้าง ใส่หน้ากากบ้าง เอาตัวรอดให้เก่ง แล้วก็ต้องรอบคอบ หลายๆคนใช้วิธีการเล่ห์เหลี่ยมกลโกงเพื่อให้ได้มา บางคนยอมเหยียบหัวคนอื่น หรือคุณเองอะถูกเหยียบหัว เพราะฉะนั้นเอาคืนสิคะ จะรอทำไมคะ ตอแหลมาก็ตอแหลกลับจ้า ไม่โกงจ้า แล้วช่วงนี้ ใส่หน้ากากให้เป็น ควบคุมอารมณ์ให้อยู่ น้ำขุ่นไว้ใน น้ำใสไว้นอกนะจ๊ะ ช่วงนี้อารมณ์ร้อน อารมณ์แปรปรวน เอาแน่เอานอนไม่ได้ แล้วในจังหวะนี้แหละ มีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงโยกย้าย ย้ายงาน ย้ายบ้าน ย้ายที่อยู่อาศัย สัญลักษณ์ของการเดินทาง บางคนไม่ย้ายงาน อาจจะอยู่ที่ทำงานเดิม แต่ได้ย้ายสาขา หรือบางคนได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งผังภายในองค์กรเปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบเปลี่ยนก็ได้ บางคนวางแผนอยากจะเดินทาง อยากไปไหนอยากทำอะไรได้ทั้งหมด สัปดาห์นี้มีเรื่องให้สู้ แต่ได้ชื่นชมความสำเร็จในมือถือดาบ ปลายดาบมียอดมงกุฎ ไม่เหนื่อยเปล่า ได้รับการยอมรับ ได้ชื่นใจ ได้รางวัล ได้ของขวัญ ได้ของมีค่า คนทำธุรกิจส่วนตัว มีเรื่องราวข่าวดี มีเงิน มีงาน มีออเดอร์ ใครที่ล้มลุกคลุกคลานมาตลอดทั้งปี มีโอกาสตั้งเนื้อตั้งตัวได้ การเงินโดดเด่น ถึงแม้ว่า เงินหมุนนะ การเงินโดดเด่นก็คือรับรับรับแล้วก็จ่ายจ่ายจ่าย คือมันเป็นอย่างนี้จริงๆ หมุนเงินคล่องนะ พยายามปรับสมดุลรายรับรายจ่าย เพราะว่าไพ่ The Temperance เนี่ย เงินทองรั่วไหลยังเก็บเงินไม่ได้ รายจ่ายกระจุกกระจิกเยอะมากนะ แต่ไม่เป็นไร ขอให้ได้มา ให้มันได้หมุนคล่องตัว ให้มันได้หายใจสะดวกขึ้น ไม่เป็นไรนะ ปรับสมดุลรายรับรายจ่ายให้ดี ไม่มีเก็บไม่เป็นไร เงินทองมาเรื่อยๆ โชคลาภ ไพ่แบบเนี้ย อย่าซื้อรัฐบาลนะ ลงล่างเท่านั้นนะ ลงล่างเท่านั้นนะ แล้วก็ ช่วงนี้ทำบุญนะ เติมน้ำมันตะเกียง เน้นนะ ใครที่ชีวิตติดขัด ใครที่ชีวิตอุปสรรคไม่ราบรื่นเนี่ย เติมน้ำมันตะเกียงกับทำบุญถวายน้ำดื่ม แล้วก็น้ำย่อยมีปัญหามากช่วงเนี้ย น้ำย่อยกรดไหลย้อน บางคนเริ่มเป็นโรคไขข้อ เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีกินข้าวไม่ตรงเวลา น้ำย่อยไม่ดี กรดไหลย้อนไม่ดี โอ้เรอเหม็นเปรี้ยวต่างๆ ไม่โอเคนะจ๊ะ ดูแลเรื่องอาหารการกินด้วย ส่วนใครที่เริ่มมีปัญหาไขข้อ เราก็ต้องรีบกลับมาดูแลตัวเองได้แล้วนะจ๊ะ ใครวางแผนผ่าตัดทำได้ไม่มีปัญหา เรื่องของความรัก ทำไมไพ่ชู้ขึ้นวะ คุณไปเป็นชู้เขา หรือยังไง ใคร ใครคุณมีนอกใจหรือเปล่า หรือแฟนแอบนอกใจคุณไพ่ชู้ลับๆล่อๆลับลมคมใน คนมีคู่ที่ไม่ได้อยู่ใกล้กัน ระมัดระวังรักซ้อนรักสามเศร้า แฟนแอบไปมีชู้มีกิ๊ก หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองที่เหงา ขอแอบมีกิ๊กสักหน่อย อ่ะ หลบๆซ่อนๆ ลักกินขโมยกิน ระมัดระวังนะจ๊ะ ส่วนในเรื่องของคนที่โสดก็ลักกินขโมยกินเหมือนกัน คนที่มีเข้ามาระวังให้ดี อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้ว และไอ้พวกที่เอาแน่เอานอนกับชีวิตอะไรไม่ได้นั่นแหละดูมีพิรุธและดูมีระบมคมในเนี่ยเสียเวลา อย่าไปฝากความหวัง อย่าไปฝากชีวิตไว้กับพวกมันนะ ไม่ก่อเกิด ยกเว้นแอบแซบสนุกสนาน โอเค อันนั้นอาจารย์แนะนำ แต่ห้ามหลงรักนะ เป็นเสือห้ามหลงรักเหยื่อเด็ดขาดเลยนะ อ่ะ เลขมงคลคือเลขหนึ่ง เลขประจำตัวคนวันอาทิตย์คือเลขหนึ่งนะจ๊ะ แล้วถ้าจะเสริมเนี่ยวิ่งรูดนะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง อันนี้ไปดูเอากันเอาเองกันละกันนะ พูดลอยๆละกัน สีมงคลคือสีเหลือง ใครอยากจะ จุดเทียนมงคลครอบจักรวาล สามสิบเอ็ด ธันวาอาจารย์ทำพิธีนะ หนึ่งเก้าเก้า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ด้วย สนใจดูดวงก็ทักมา ส้มมะพยากรณ์พิมพ์ภาษาไทย ดูดวงด้วยไพ่ยิปซีค่ะ สวัสดีจ้า